สนามที่ว่าการอำเภอวาปีปทุมของพวกเราค่ะ
เด้อพี่น้อง ก็ขอ ยายหลาน มาพาพี่พาน้องชมนะคะ บรรยากาศแข่งกองยาวค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังแห่ค่ะพี่น้องค่ะนี่
ค่ะสำหรับการจัดงานนะคะในครั้งนี้นะคะเราได้รับความร่วมแรงร่วมใจนะคะจากทั้งหน่วยงานรัฐนะคะ
ขบวนกำลังย่างก้าวเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ นะคะ เดี๋ยวยายหลานสิ กลับหน้ากล้องให้พี่น้องได้เบิ่ง
และก็เอกชนในการสนับสนุนนะคะ
ได้เบิ่งขบวนจ้ะสวยๆนะคะพี่น้องค่ะมวลๆมันๆเลยจ้ะ
และก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านคณะกรรมการวัฒนธรรมอำเภอวาปีปทุมทุกๆท่านนะคะ
สำหรับมื้อนี้เต็มที่เลยนะคะ
ที่ท่านได้เล็งเห็นถึงนะคะประเพณีวัฒนธรรมของพี่น้องชาวอำเภอวาปีปทุมของพวกเรานะคะเพื่อที่จะเป็นการสืบสานประเพณีให้กับลูกๆหลานๆของพวกเรานะคะให้คงอยู่ต่อไปคู่วาปีปทุมของพวกเราค่ะ
มื้ออื่นอีกค่ะพี่น้อง บ่แม่นแต่มื้อนี้มื้ออื่นพร้อมมื้ออื่นก็ จะเป็นแค่กรองนะคะช่วงแรกช่วงเย็นนี่ก็จะเป็นเปิดงานพี่น้องคะ มืออื่น มือเฮือสามมือ
ค่ะท่วงท่าการรำที่อ่อนช้อยงดงามนะคะกำลังเคลื่อนเข้ามาให้ท่านผู้ชมในสนามที่ว่าการอำเภอวาปีปทุมได้รับชมนะคะเป็นกลองยาวศิษย์มหาปราชญ์พร้อมด้วยคณะนางรำจากศิษย์มหาปราชญ์กองยาวนะคะเป็นลูกหลาน
กำลังเข้ามาค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยว กลับหน้ากล้องให้พี่ให้น้องเลยชมค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
ชาวตำบลหนองไฮของเรานะคะวันนี้นะคะอ่าสำหรับขวัญใจกองยาวนะคะน้องอี้เอ๋ยนางสาวออนนิชามณีวันนะคะขวัญใจกองยาวชาวตำบลหนองไฮของเรานะคะวันนี้จะมาโปรยยิ้มแจกรอยยิ้มหวานๆให้กับท่านผู้ชมได้รับชมพร้อมกับขอกำลังอกกำลังใจนะคะวันนี้ค่ำคืน
ตำบลหนองไฮนะคะพี่น้องค่ะ
ฝากประคองน้องหน่อยนะคะ
นี้ น้องอี้เอ๋ย
เพราะว่าพื้นมันไม่
หนองไฮสาร
นางสาวออน
เสมอนะ
คาม
นิชา
คะ
ว่าปีพี่น้องค่
มณีวันนะคะ
อาขออนุ
ะ
จะ
ญาตให้มีคนดูแลน้องหน่อยค่ะเพราะว่าพื้นไม่เสมอกลัวน้องจะล้มนะคะ
จะ
ขอคนประคองนางงามคนหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ น้องยี่เอ๋ยคนสวยอโปยิ้มหวานๆเลยลูกขอคะแนนจากท่านคณะกรรมการล่วงหน้านะคะพร้อมกับขอกำลังอกกำลังใจจากท่านผู้ชมในบริเวณสนามการจัดงานนะคะแล้วก็ขอให้ท่านได้รับชมกับการท่วงท่าการรำอ่อนช้อยสวยงามจากนางรำพร้อมกองยาวศิษย์มหาปราชญ์กองยาวค่ะ นางรำพร้อมด้วยกองยาวกว่าหกสิบชีวิตค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะสวยงามอ่อนช้อยนะคะนางรำของพวกเราก็รำอย่างมีความสุขนะคะอ่อนซ้อนสะอ่อนนะคะลูกๆนักเรียนของพวกเรารำได้สวยงามมากประทับใจจริงๆค่ะ กว่าที่จะนะคะการแสดงจะออกมาสวยงามขนาดนี้นะคะเยาวชนของพวกเรานะคะได้ซักซ้อมมาเป็นเวลาแรมเดือนนะคะขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านเลยนะคะได้ร่วมให้กำลังใจกับลูกๆหลานๆของเรานะคะโดยเฉพาะตำบลหนองไฮของพวกเราค่ะมาในคณะกองยาวที่มีชื่อว่าศิษย์มหาปรา
ปราชญ์
ชญ์สุดยอด
ซึ่งถือเป็นความภูมิใจนะคะศิษย์มหาปราชญ์ของเราเกิดความรักเกิดจากความรักความชื่นชอบความต้องการอนุรักษ์ประเพณีกลองยาวของเราให้อยู่คู่กับวาปีปทุมนะคะ น้องบอสนะคะ
ค่ะสุดยอดนะคะนำโดยแซนดี้ของพวกเรานะคะ
สุดยอด ค่ะถัดจากนะคะขบวนกองยาวนะคะจะเป็นขบวนวิถีชุมชนตำบลหนองไฮนะคะซึ่งเป็นที่ขึ้นชื่อลือชานะคะทุกท่านคงจะได้ทราบกันดีนะคะถือประเพณีอันสำคัญของชาวตำบลหนองไฮของเราก็คือบุญบั้งไฟ
อ่าเป็นบุญบั้งไฟสิบล้านนะคะยิ่งใหญ่อลังการนะคะ
สิบล้าน บ้านนาเรานะคะวันนี้เราได้จำลองประเพณีวัฒนธรรมของเรานะคะด้วยขบวนเซิงนะคะขบวนเซิงจากพี่น้องนะคะ
อ่า สุดยอดมากเลยข้างหน้าเป็นอะไรคะว้าพี่ออบสุดยอดอีหลี อ่านะคะเรานำเสนอความที่สร้างสรรค์ความสนุกสนานนะคะให้กับพี่น้องนะคะในอำเภอวาปีปทุมได้รับทราบว่าตำบลหนองไฮของเรานะคะมีสิ่งดีๆนะคะขบวนต่อไปจะเป็น
ค่ะ สำหรับขบวนผู้ถือป้ายขบวนรื่นเริงบันเทิงสิบล้านนะคะจะเป็นคุณครูชนิตาทองพาดนะคะคุณครูจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านนาลาวพร้อมด้วยนายวิรพรค่ะขันมาลีนักวิชาการวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามนะคะขบวนรื่นเริงบันเทิงบั้งไฟสิบล้านเป็นขบวนปิดท้ายของชาวตำบลหนองไฮค่ะในโอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกๆท่านไว้เพียงอกและก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะผู้ประชาสัมพันธ์ของตำบลหนองไฮต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับการให้โอกาสได้มาประชาสัมพันธ์ตำบลหนองไฮนะคะต้องขอขอบพระคุณไว้ในโอกาสนี้นะคะแล้วก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสุดยอดมากเลยนะคะนี่คือของดีของตำบลหนองไฮของเราวันนี้ถือว่าเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะที่เรามานำเสนอให้กับพี่น้องในอำเภอวาปีปทุมได้รับทราบนะคะเรามีดีอีกเยอะแยะมากมายนะคะอาชีพหลักๆของพวกเราก็คือการทำการเกษตรกรรมนะคะมีการทำนานะคะมีการทำหัตถกรรมนะคะมีการจักสานรวมถึงการค้าขายนะคะในพื้นที่ของตำบลหนองไฮของพวกเราด้วยนะคะเรามีโรงสีขนาดใหญ่เยอะมากนะคะในพื้นที่ของตำบลก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมในเรื่องของอาชีพนะคะในตำบลหนองไฮของพวกเราค่ะแต่ต้องฝากนะคะสิบมหาบาทในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องอำเภอวาปีปทุมของพวกเราด้วยนะคะสามารถที่จะมาให้กำลังใจได้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมของพวกเรานี่เองนะคะลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นนะคะขบวนนะคะถัดไปกำลังเคลื่อนเข้ามานะคะ
เทศบาลวาปีปทุมนะคะ
ยังมองไม่เห็น เทศบาลตำบลวาปีปทุมค่ะนี้นะคะกำลังเคลื่อนที่จะเข้าสู่นะคะเวทีกลางของพวกเรานะคะ
ขอบคุณครับ ศิษย์มหาปราชญ์ผ่านหน้าเวทีไปพี่น้องชาวตำบลหนองไฮ นี่คือแชมป์ถ้วยขอเมื่อปีที่แล้วครับ ศิษย์มหาปราชญ์ศิษย์อาจารย์มหาตุ่มเตมิโย จากจากบ้านหนองคูม่วงครับ ปีนี้จะขึ้นไปถ้วยกอ จะไปวัดรอยเท้ากับ ศิลป์อีสาน วัดรอยเท้า กับทีมใหญ่ๆครับ ขอเป็นกำลังใจครับทีมงานตำบลหนองไฮผ่านไปแล้วครับ ขอบคุณหัวหน้า หัวหน้าเตี้ยตัวผู้พลมาบรรยายวังหันนะ รจนาปนัสโสเนาะที่มา นำเสนอ รายละเอียดของชาวตำบลหนองไข่ พวกเราเป็นถิ่นเก่าเมืองวาปีครับหนึ่งร้อยสี่สิบสามปีที่แล้วอำเภอวาปีปทุมอยู่ที่บ้านนาเรา ถิ่นเก่าเมืองวาปี
จ้า ของ
หมู่ผมนี่คนตำบลหนองไห้เป็นคนในเมืองเนี่ย
กรองยาวชาววาปีมาแล้วค่ะอันนี้ขบวน
จังเขาคู่เอียดนี่ซ้ำพ่อเล่า
อำเภอวาปีนะจ้า
ส่งคือ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
เมืองวาปีปทุมตะกี้อยู่เอาลูกหละ
สิบล้านดวงตาด้วยค่ะเด้อนะคะ
บรรยายทีมต่อไปโลกเทศบาลตำบลวาปีปทุมเชิญพิธีกรครับ
ออนซอนกรองยาววาปีเทศบาลค่ะของ
ขบวนที่สิบสองนะครับกำลังเคลื่อนเข้าสู่สนามณที่ว่าการอำเภอวาปีปทุมนะครับเป็นขบวนจาก
ตำบล วาปีปทุมนะคะเมืองน่าอยู่เฟื่องฟูวัฒนธรรม ก้าวล้ำบริการ
เทศบาลตำบลวาปีปทุมขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเทศบาลตำบลวาปีปทุมครับ
มั่น ธรรม ยึดมั่น ธรรมภิบาล สืบสานประเพณีไทยชุมชนร่วมใจสามัคคี
ค่ะสำหรับผู้ถือป้ายเทศบาลนะคะประกอบไปด้วยนายภควัฒน์สืบสุนทรค่ะ
สวยงามมากนะคะ
นางสาวรัฐพรดาลานะคะนายอาชิระโสงามนะคะนางสาวชนะธิดาภูมิสถานค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นนะคะ คณะผู้บริหาร
ค่ะขบวนต่อไปนะคะเป็นคณะผู้บริหารนะคะของเทศบาลตำบลวาปีปทุมของพวกเราค่ะนำโดยนะคะนายกเทศมนตรีตำบลวาปีปทุมนะคะท่านกฤษณพันธ์จันทเขตค่ะท่านนะคะเป็นผู้นำนะคะหนุ่มไฟแรงนะคะนำพาเทศบาลของพวกเราให้พัฒนาพร้อมด้วยทีมงานของท่านนะคะต้องขออภัยที่ไม่สามารถเอ่ยนามได้ทันในช่วงเวลานะคะเป็นผู้นำที่มีความเข้มแข็งนะคะ
สมาชิก สภานะคะ ค่ะมาแล้ ว
ตามมาด้วยขบวนเทิดพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระราชินีนะครับแล้วก็ตามด้วยขบวนธงชาติไทยนะครับแล้วก็ธงสัญลักษณ์นะครับของในหลวงแล้วก็ธงพระราชินีนะครับ
ค่ะสำหรับเทศบาลตำบลวาปีปทุมนะคะถือว่าเป็นศูนย์กลางการปกครองของพวกเรานะคะในพื้นที่ของอำเภอวาปีปทุมนะคะเศรษฐกิจนะคะ เจริญรุ่งเรืองอยู่แล้วนะคะรายได้เฉลี่ยต่อหัวนะคะก็ถือว่ามากนะคะถือว่าเป็นศูนย์กลางนะคะในเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองและวัฒนธรรมในพื้นที่ของอำเภอวาปีปทุมของพวกเราค่ะ
วิสัยทัศน์ของเทศบาลตำบลวาปีปทุมนะครับเมืองน่าอยู่สาธารณูปโภคทั่วถึง พึ่งพาตนเองได้สุขภาพอนามัยดีมีคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจยั่งยืนนะครับแล้วก็ เทศบาลตำบลวาปีปทุมนะครับยังมีรางวัลที่ภาคภูมิใจนะครับของหน่วยงานนี้นะครับมากมายหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลผ่านการประเมินการรับรองชุมชนที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุนะครับรางวัลชนะเลิศองค์กรปกครองส่วนท้องที่ การขับเคลื่อนการดำเนินการดูแลส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงระยะยาวนะครับ รางวัลศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริม อาชีพผู้สูงอายุดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับรางวัลชนะเลิศประเภทอปทที่ขับเคลื่อนการดำเนินงานตำบลที่มีระบบการส่งเสริมสุขภาพดูแลผู้สูงอายุระยะยาว แอล ที ซี ดีเด่นแล้วก็รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้รับโล่เชิดชูเกียรติในการขับเคลื่อนการดำเนินงานในเมืองสุขภาพดีระดับโลกเงินนะครับ
ค่ะสุดยอดมากเลยนะคะนี่คือรางวัลรับรองนะคะเทศบาลของพวกเรานะคะต้องบอกว่านะคะงานของท่านนะคะเรามองไปก็เห็นนะคะไฟสว่างนะคะถนนก็มีความสะดวกสบายนะคะในช่วงตอนเย็นเราก็จะมีกิจกรรมก็คือการออกกำลังกายนะคะอยู่ที่เทศบาลตำบลวาปีปทุมของพวกเราก็จะมีการเต้นแอโรบิกนะคะก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมสุขภาพนะคะให้กับพี่น้องนะคะในพื้นที่ของเทศบาลตำบลวาปีปทุมเราไม่ได้อยู่ในเทศบาลเราก็สามารถที่จะมาใช้บริการได้นะคะถือว่าสุดยอดมากเลยค่ะคุณวิชิคะ
รอ ขบวนต่อไปค่ะพี่น้องคะสำหรับ ช่วงนี้นะคะเนาะก็คือ ไม่ได้ทำอะไรละค่ะก็นั่งรอต่อนะคะ ฟัง ฟังเพิ่นเว้าเด้อค่ะเด้อนะคะฟัง
ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานนะครับที่มีความสำคัญของอำเภอวาปีปทุมนะครับในการพัฒนาแล้วก็ขับเคลื่อนอำเภอวาปีปทุมนะครับให้เป็น
รอนะคะพี่น้องคะรอไปก่อนเด้อจ้ะ
อำเภอที่มีคุณภาพนะครับสามารถที่จะ
โอ้
มีความดีเด่นในหลายๆด้านนะครับมีความเจริญในหลายๆด้านโดยเฉพาะนะครับงานออนซอนกลองยาวชาววาปีนะครับซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับส่วนหนึ่งนะครับมาจากความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะครับของ
โอ้ย พี่น้องคะ
ทุกภาคส่วนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับหน่วยงานเทศบาลตำบลวาปีปทุมนะครับถือว่าเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญกับงานนี้ครับ
เดี๋ยวเอ่อมันรอโดนโพดค่ะ ถ้าบ่ ถ้าบ่ปิดก่อนนะคะพี่น้องคะ ยายหลาน ยายหลานบ่อยากให้พี่ให้น้องได้
ค่ะต้องกราบขอบพระคุณทุกๆหน่วยงานนะคะที่เรายังไม่สามารถที่จะเอ่ยนามได้ณขณะนี้นะคะทุกท่านถือว่าเป็นคนสำคัญของอำเภอวาปีปทุมของพวกเรานะคะเรานะคะถือว่ามาร่วมแรงร่วมใจกันนะคะในการสืบสานพัฒนานะคะ
รอโดนนะคะเนาะยายหลานขออนุญาตปิดก่อนเด้อค่ะเด้อ เพราะว่า มันได้สิบ กว่านาทีแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะยายหลานบ่เอาหลายเด้อ ยายหลานเอาทีละ
กิจกรรมหรือประเพณีของพวกเราให้คงอยู่กับวาปีปทุมของพวกเรานะคะต้องบอกว่าในสมัยนี้นะคะอาจจะความนิยมในเรื่องของกลองยาวนะคะลดน้อยลงค่ะ
สิบห้านาทียี่สิบนาทีนะคะส่วนมากเด้อจ้ะพี่น้อง นะคะ ช่วงนี้มันก็จะเป็นค่อยค่ำลงมาแล้วนะคะพี่น้องคะเบิ่ง
แต่เรามีกิจกรรมนะคะประเพณีที่สืบสานส่งเสริมให้กับลูกๆนักเรียนของพวกเรานะคะกลองยาวก็จะอยู่คู่กับวาปีปทุมของพวกเราตลอดไปค่ะ
คน คนก็ทยอยทยอยมานะคะพี่น้องคะเบิ่งเบิ่งอยู่สองฝั่งทางเด้อพี่เนี่ย สองฝั่ง
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสนามเป็นอีกหนึ่งเวทีนะครับที่เปิดโอกาส
เขามานะคะเป็น เขามาเป็นกำลังใจเขามาเบิ่งนะคะพี่น้องคะเขามาชมนะคะ
ให้เยาวชนนะครับได้แสดงออกซึ่งความสามารถในด้าน
คำว่ากำลังใจ
ดนตรีนะครับโดยเฉพาะกลองยาวซึ่งถือว่าเป็น
คำว่ามาเที่ยวงานนะคะพี่น้องคะก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง
สัญลักษณ์หรือว่าเป็นเครื่องดนตรีประจำจังหวัดมหาสารคามนะครับถ้าอยากดูกลองยาวที่ไพเราะนะครับที่มีความสนุกสนานนะครับต้องที่วาปีปทุมเท่านั้นนะครับ
มาค่อยเบิ่งค่อยชมค่อย ให้กำลังใจซึ่งกันและกันจั่งซี้ล่ะค่ะคือ ตอนเช้าคนบอกเลยว่าหลา
ใช้คำว่ามนต์ขลังได้ไหมคะคุณวิ คะ
ยหลาย
ได้
เป็น
สุด
ครับ
กลองยาวที่มีมนต์ขลังนะคะต้องมาที่วาปีปทุมของพวกเรานะคะต้อง
ยอดอีหลีนะคะพี่น้องคะนี่ เพิ่นก็จะเริ่มทยอยทยอย กลับอาบน้ำแล้วก็จะมาใหม่มาเบิ่งหมอลำมื้อแลงกับฟรีทั้ง
เป็นกิจกรรมที่เราจะต้องส่งเสริมนะคะเดี๋ยวในช่วงเวลานี้นะคะขบวนยังไม่เคลื่อนมานะคะสำหรับงานกลองยาวของพวกเราไม่ใช่เพิ่งเริ่มในวันนี้นะคะเรามีกิจกรรมดีๆมาตั้งแต่ในวันที่สิบหกนะคะธันวาคมนะคะสิบหก
ฟรีตลอดงานเด้อค่ะ นี่ ทางนี้กำลังจะมาแล้วค่ะพี่น้องคะ
สิบเจ็ด สิบแปดมีกิจกรรมดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นซุ้มนิทรรศการนะคะแสดงสินค้าของแต่ละตำบลนะคะมีเครื่องเล่นนะคะรวมถึงงานมหรสพด้วยนะคะในวันแรกนะคะวันที่สิบหกธันวาคมเป็นแอนอรดีค่ะคุณครูวิชิตได้มาดูไหมคะ
รอก่อนเด้อค่ะพี่น้องคะรอนะคะ รอให้ขบวนเข้ามาก่อนนะคะ
อันนี้ไม่ได้มานะครับแล้วก็วันนี้นะครับน่าจะมีคอนเสิร์ตเหมือนกันนะครับเรามองไปที่ป้ายที่อยู่ด้านหน้านะครับใน ช่วงกลางคืนนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอวาปีปทุมหรือว่าชาวจังหวัดใกล้เคียงนะครับที่ท่านว่างจากภารกิจนะครับสามารถที่จะมาเที่ยวชมงานออนซอนกลองยาวชาววาปีของดีพื้นบ้านสืบสานตำนานเมืองวาปีปทุมครบรอบหนึ่งร้อยสี่สิบสามปีครั้งที่เจ็ดสิบอ่ะครั้งที่สามสิบนะครับประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
ใกล้สิมาแล้วพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้วเสียงกลองเข้ามาแล้วเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นจะ
ค่ะถือว่าเป็นงานที่ครบรสมากนะศิลปะวัฒนธรรมนะคะรวมถึงความบันเทิงนะคะก็อยู่ที่งานออนซอนกรองยาวของพวกเราค่ะครูคะ
เพิ่นจะโชว์อยู่หน้าเอ่อ อยู่หน้ากองอำนวยการเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นจะโชว์อยู่สองจุดค่ะพี่น้อง
ศิษย์มหาปราชญ์มีข่าวดีครับ วันชิงถ้วยกอท่านสจ ขวัญใจประชาชนครับผอ.ชัยยนต์ผือโยนั่งอยู่ข้างๆ ขอให้ประกาศให้ครับ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
มีรางวัลอัดฉีด
ตอนนี้ดูเวทีไปก่อนนะคะ
มือฮื้อได้บางละ ลูกละ
คณะกรรมการเพิ่นค่ะ
ไปพากันไป เออ พอใหญ่ชัยยนต์อ่าแล้วว่าสิมอบรางวัลเขา ให้เฮาไปหายืมเงินเกินพนะ เต็มเต็มที่ได้ละขึ้นถ้วยกอได้ป่ะเนี่ย อ่าไปพ่อพากันไปแต่งตัวไอ้เจ้ามือนี่ละ เออ
มาแล้วค่ะกำลังเข้ามาค่ะพี่น้องค่ะ
เอากำลังรอ ขบวน
มานี่
ที่ สิบสองนะครับเทศบาลตำบลวาปีปทุม
ถอยลงมาถอยลง
พี่น้องเขามานั่งทางใน ผู้ลางคนก็ที่ว่าเสียงเถ่าพ่อใหญ่คู่กอม เล่าเถ่าเล่าเกษียณเราบ่ปนะขออนุญาตรายงานโตเด้อ
มาแล้วค่ะพูดนะพูดนะ
ว่าถ้าไปเอาข้วยเอาง้อเขาคอก
พูนขบวน
จะเป็นยากเป็นดี
เริ่มเข้ามาแล้วค่ะ สละ
คนผู้เดียวครับไปหน้าบัดนี้อูสองอันจะว่าสินอนอันไหน
นี่ค่ะพี่น้องค่ะขบวนมาแล้ว
ลำบาก <laughs> ผมหัวเจ้าหูจักมือนี้นะท่านประธานสภาวัฒนธรรมว่า ไดมอนด์ ภาษาอังกฤษแปลว่าเพชร มาจากคำว่าด้งม่อนพะนะป้า เราจะในจังเก่งค่ะเก่งเนี่ย ด้งม่อนของตำบลหนองไห้แห่ผ่านไปแล้วว่านี่แหละภาษาอังกฤษเขาว่าไดมอนด์พะนะ
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง
โอ้ คุณครูเรียนท่านบ่เฮาซุปเฮาท่านบ่ด้งม่อน
จะเป็น
อ่าดงหมอนท่านอยู่ค่ะผู้ขา
จะเป็นตำบล
เออเป็น
แต่ว่าดูว่าเป็นตะเหลียโตนหมอนไหมคุณครูเห็นแต่โหนแต่หอนนะคะ
เดี๋ยวเบิ้งป้ายก่อนพี่น้อง
เออ
ขนาดหมอนยังให้ความร่วมมือ
ทอสถิตในดวงใจ
สุดยอดมากเลยค่ะ
เขาเอิ้นว่าไดมอนด์พะนะเราอะ
ตราบ นิรันดร์
เอาล่ะเอาต่อแล้วมาเลย
มาแล้ว
แล้วก็ขบวนถัดไปนะครับที่ของเทศบาลตำบลวาปีปทุมนะครับที่กำลังจะเคลื่อนเข้าสู่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอวาปีปทุมในขณะนี้นะครับก็คือขบวนทัศถิตในดวงใจตราบนิรันดร์นะครับ แนวคิดของขบวนนี้นะครับพระเมตตาคุ้มเกล้าพสกนิกรอยู่เย็นเป็นสุขครับ ซึ่งขบวนนี้นะครับจัดขึ้นเพื่อแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรงมีพระราชกรณียกิจอันโดดเด่นด้านศิลปวัฒนธรรมการอนุรักษ์สืบสานหัตถศิลป์สู่สากลครับ
ปวดแขนพี่น้องปวดแขน
ค่ะเชิญเลยนะคะขบวนท่าสถิตดวงใจตราบนิจนิรันดร์นะคะของเทศบาลตำบลวาปีปทุมค่ะวันนี้นะคะเรามาน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะของพระแม่แผ่นดินของพวกเรานะคะ
ยังอยู่ที่ขบวนที่สิบสองนะครับจากเทศบาลตำบลวาปีปทุมนะครับ ในวันนี้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหก
กำลังมาค่ะพี่น้องค่ะกำลังมา
ทั้งหมดนะครับสิบหกขบวนนะครับจากสิบหกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของอำเภอวาปีปทุมของพวกเราครับ
ครับตอนนี้ขอต้อนรับท่านรองนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่านกัมปนาท ธินรัตน์นะครับได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับวันนี้ทราบว่าจะมาอัดฉีด งานออนซอนกองยาวหลายหมื่นครับก็ขอแสดงความยินดีกับทีมงานคณะกรรมการนะครับ ตัวแทนของ ท่านสสนะครับก็ให้ ท่านรองนายกมาแทนในวันนี้นะครับ
ต้องขอขอบพระคุณนะครับคณะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามที่สนับสนุนการประกวดกองยาวโบราณยอดเยี่ยมนะครับประเภทประชาชนทั่วไปแล้วก็ประเภทเยาวชนนะครับชิงถ้วยรางวัลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับโดยคุณวาสนาชัยพันนานะครับวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามครับ
ของแท้มาแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย
ครับเสียงแว่วๆมาน่าจะเป็น คณะ ลูกนักปราชญ์โอเคครับอาจารย์ดรนิดากิจกินาโอภาสดูแลอยู่นะครับ
แล้วก็ขบวนทัศถิตในดวงใจตราบนิรันดร์นะครับตอนนี้กำลังจะเคลื่อนผ่านหน้าเวทีกลางเข้าสู่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอวาปีปทุมครับ และก็ตามด้วยขบวนขวัญใจกลองยาวนะครับ ตอนนี้นะครับผู้ถือป้ายขวัญใจกองยาวของเทศบาลตำบลวาปีปทุมนะครับกำลังจะเคลื่อนผ่านหน้าเวทีกลางในขณะนี้ครับ
พี่พี่เลี้ยงน่าจะเดินใกล้ๆด้วยนะครับถ้าลองถึงเป็นห่วง
สำหรับขวัญใจกลองยาวนะคะของเทศบาลตำบลวาปีปทุมค่ะนางสาวพรพิมลปทุมนะคะหรือน้องน้ำค่ะวันนี้นะคะได้นำพาขบวนกลองยาวนะคะลูกนักปราชญ์นะคะของเทศบาลตำบลวาปีปทุมนะคะผ่านหน้าท่านผู้มีเกียรติที่เวทีกลางนะคะสวยงามมากนะคะนางสาวพรพิมลปทุมค่ะ
น้องน้ำนะครับซึ่งเป็นขวัญใจกองยาวของเทศบาลตำบลวาปีปทุมนะครับเป็นผู้เปี่ยมด้วย ความรับรู้นะครับด้วยรอยยิ้มแล้วก็หัวใจรักบ้านเกิดนะครับแล้วก็ตามด้วยขบวนกลองยาวและนางรำนะครับที่มีเสียงกึกก้องพลังจากหัวใจคนรุ่นใหม่คอยวัฒนธรรมฝากไว้กับเยาวชนให้ดังไกลไปทั่วประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกครับ
สุดยอดมากนะคะลูกๆนางรำของพวกเรานะคะทั้งรำทั้งยิ้มนะคะรำในช่วงระยะเวลานานนะคะแต่ลูกนักเรียนของพวกเรานะคะนางรำของพวกเรานั้นนะคะต่างยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะเป็นการแสดงออกนะคะเรื่องของความสุขนะคะทั้งรำแล้วก็มีความสุขสุดยอดมากนะคะ
แสงแดดในวันนี้นะครับไม่ใช่อุปสรรคนะครับที่จะมาขัดขวางแล้วก็ทำลายหัวใจแห่งวัฒนธรรมนะครับใน ตอนนี้นะครับคณะนางรำแล้วก็กลองยาวนะครับกำลังจะเคลื่อนเข้าสู่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอวาปีปทุมในครั้งนี้นะครับแล้วก็ในโอกาสนี้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะกลองยาวลูกนักปราชญ์ครับ
ขอบคุณมากครับ เคยได้แชมป์ ปีที่แล้วไม่แข่งครับ ปีที่แล้ว เป็นคณะแสดงโชว์พิธีเปิด นี่คือลูก นักปราชญ์ จะป้องกันแชมป์ถ้วยทอง ผมจำไม่ได้ว่าได้พศไหนครั้งที่เท่าไหร่นะ แต่เคยได้แชมป์ ขึ้นภาพรัศมี มาเบิร์ออเดอร์ ศิษย์มหาปราชญ์นี่ก็คือคู่แข่งอีกหนึ่งคณะครับลูกนักปราชญ์
แล้วก็ขบวนของดีประจำถิ่นนะครับของ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะทุกๆกำลังใจค่ะห้าสิบล้านดวงตาค่ะ
เทศบาลตำบลวาปีปทุมนะครับกำลังเคลื่อน ผ่านเข้าสู่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอวาปีปทุมนะครับ แนวคิดนะครับของขบวนนี้เมืองพอเพียงวิถีชุมชนที่ยั่งยืนนะครับก็จะเห็นวิถีชีวิตนะครับแล้วก็ พืชผักต่างๆนะครับที่เทศบาลตำบลวาปีปทุมนำมาในวันนี้ครับ
ถือว่าเป็นการโชว์นะคะในเรื่องของวิถีชีวิตของผู้คนในเทศบาลตำบลวาปีปทุมของพวกเรานะคะที่พวกเรามีความอุดมสมบูรณ์นะคะโดยไม่ต้องพึ่งพิงชุมชนใดนะสุดยอดมาขอเสียงปรบมือให้กับเทศบาลตำบลวาปีปทุมด้วยค่ะ
ผ่านไปแล้วนะครับสิบสองขบวนครับ
เหมืองนักปราชญ์ โอ้ยท่านคือหอดน้ำพี่น้องผู้เพิ่นอยู่ชายแดนเนาะ ผมเหลียวไปเห็นธงชาติแล้วผม อ่า คือพ่อผู้เพิ่นเอาขึ้นไปปักเทิง อ่าเนิ่นนั่นเนิ่นนี่นะนะคือน้ำทหารเพิ่น อ่อนซ่อน ยังโชว์อยู่ครับ ลูกนักปราชญ์ ตาต่อตาแล้วครับ จะเจอกับ ศิลป์อีสาน จากมปส เจอกับหนุ่มน้อยพระรานชัยจากนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด เจอกับติ้งลิงติงจากจังหวัดอุดร เจอกับศิษย์มหาปราชญ์จากหนองไฮ เจอกับเทพงัวบา เจ็ดคณะครับ ประเภทกอ เชิญครับเชิญครับ
วัฒนธรรมอีสานงดงามสมคุณค่าเป็นมรดกภูมิปัญญา หักษาหีดสืบห้อยไว้เสียงปรบมือต้อนรับกลองยาวคณะลูกนักปราชญ์ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปัตมาพรปฏิบัติผู้บรรยายภาษาไทยค่ะ
และดิฉันชนดาจันทาผู้บรรยายภาษาอังกฤษในวันนี้ค่ะ
พี่น้องเอ้ยห้อยวัฒนธรรมฝากไว้กับเยาวชนให้มันดังไปไกลโพ้นสืบสานต่อไปพี่น้องเอ้ย สู้ๆฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา คณะลูกนักปราชญ์ด้วยค่ะซึ่งอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านดรนิดากิจจินดาโอภาสและผู้ใหญ่บุญค่ะนายพิบูลจันทอุษาค่ะ
This folk drum were conducted by Doctor Nida Kitjinda Opas and Mister Pibunจันทอุษาค่ะ
ลูกนักปราชญ์ค่ะ พี่น้องเอ้ยห้อยวัฒนธรรมฝากไว้กับเยาวชนไทย ให้มันดังไปไกล เสิร์ฟไปต่อไปพี่น้องเอ้ย
สวดๆจ้า
ค่ะสำหรับขบวนของเทศบาลตำบลวาปีปทุมก็ครบทั้งห้าขบวนแล้วนะคะ ทุกขบวนที่ผ่านไปคือหอยใจของพวกเราค่ะ
ค่ะ Thank you for your attention and have a great day today นะคะ
สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณผู้บรรยายนะคะ จากเทศบาลตำบลวาปีปทุมและที่เรากำลังเห็นอยู่นี้ เป็นขบวนจากองค์การบริหารส่วนตำบลงัวบานะคะ
ซึ่งคำขวัญประจำตำบลงัวบานะครับงัวบางัวใหญ่ถิ่นไทยสาวงามเรื่องนามนักปราชญ์เชื้อชาตินักสู้ผ้าไหมเลิศหรู เฟื่องฟูศิลปะครับ
ครับสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลงัวบานะครับเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลที่อยู่ทางทิศเหนือของอำเภอวาปีปทุมติดกับอำเภอเมืองและอำเภอแกดำนะครับซึ่งวันนี้นะครับนำขบวนอันสวยสดงดงาม
จ้าพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะยายหลานนะคะ
นะครับมีองค์ประกอบนะครับของขบวนอะไรบ้างครับคุณครู
จะขอลงไลน์นะตอนนี้เด้อค่ะ
ซึ่งนำโดยนะครับท่านวรากรนนยโสนะครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลงัวบาครับ
ขอพักเครื่องจักหน้อยก่อนค่ะพี่น้องคะเพราะว่า เพราะว่าอ่านี่ก็จะ
และก็ ท่านอรุณโขรีลังนะครับ
สามสิบนาทีแล้วค่ะพี่น้องคะขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านหลายๆเด้อค่ะเด้อนะคะ
กำนันตำบลงัวบาครับ
ค่ะสำหรับขบวนที่เรากำลังเห็นอยู่นี้นะคะเป็นขบวนสถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์นะคะน่าจะเป็นบุคลากรจากองค์การบริหารส่วนตำบลที่ท่านได้
ที่เขามาเป็นกำลังให้กับ กำลังใจนะคะให้กับยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่นะคะพี่น้องคะ เหลืออีกเอ่อต้องว่าบอกสี่ รู้สึกว่าเหลืออีกอยู่สี่ห้าขบวนพุ่น
ให้เกียรติมาร่วมขบวนในวันนี้นะคะ
ครับถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระพันปีหลวง
เด้พี่น้องคะ กำลังเข้ามาอยู่ค่ะเนี่ยนะคะ
สถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์นะครับนั่นคือขบวน
ตอนนี้นะคะพี่น้องคะยายหลาน สามสิบนาทีพอดีค่ะพี่น้องคะยายหลาน
ทางองค์การบริหารส่วน
ซึ่งประกอบ
ขออนุญาต
ตำบล
ด้วยโรงเรียนชุมชนบ้านงัวบาโดยท่านผู้อำนวยการพิกุล
ลงไลน์เด้อค่ะเด้อตามต่อกันค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ love you love you ค่ะ
ปัทมาศ โรงเรียนบ้านโคกไร่ท่านผู้อำนวยการบุญธรรมปัทมาศ
เอาตอนเพิ่นฟ้อนเอาตอนเพิ่นเต้นเนาะค่ะพี่น้องคะจังมั่นจังมวนนะคะพี่น้องคะ
และโรงเรียนงัวบาวิทยาคมท่านผู้อำนวยการจำนง
อันนี้ อันนี้ขบวนนี้ก็เริ่ม
อัปภัยครับ
ค่ะและขบวนต่อไปนะคะเป็นขบวนเทิดพระเกียรติ
เอ่อเทิดพระเกียรติพะนะพี่น้องคะเขามาอีกแล้วนะคะพี่น้องคะ
เทิดไทยองค์ราชันพานพุ่ม
เพราะว่า
ทองพานพุ่มเงิน
อุ้ย พี่น้องคะพี่น้องคะอันนี้รู้สึกว่า
พระบรมรูปนะคะริ้วธงขบวน
น้อง น้องเขาจุกเด้อพี่น้องนะ
แล้วก็ตามมานะคะ
นะคะนะอยู่กลางสนามเนาะ
โดยที่ในขบวนนี้ก็จะประกอบไปด้วยบุคลากรจากโรงเรียนบ้านหนองว่านะคะนำโดยผู้ผู้อำนวยการเบญจวรรณนุยภูเขียวโรงเรียนบ้านสระแก้วหนองคูท่านผู้อำนวยการจิราพรสุวรรณศรี
อ๋อเขาล้มเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่าเขาลำละเมื่อกี้น่ะ โอเคค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวเบิ่งทางพี่ค่ะพี่น้องคะทางคุณ อย่าฝ่าเบิ่งตัวเนาะ
และโรงเรียนบ้านแวงนครสังฆวิทยาท่านผู้อำนวยการพิมไพรัตน์เหมกุลค่ะ
โอ้ผู้หญิงหรือผู้ชายเขาชนกันเหรอ
รวมทั้งปลัด อบตงัวบาและก็ข้าราชการพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลงัวบานะครับ
เขาชนกันเหรอ เหรอ
ชุดผ้าไหม
ค่ะตรงนี้ก็จะมาในชุดผ้าไหมนะคะ
เขาเป็นลมอ่ะ
ที่สวยงาม
สีชมพู
มีคนเป็นลมค่ะมีคนเป็นลม
สีบานเย็นเนาะสีบานเย็นนะคะ
สวยงามนะครับ
สำหรับธงตราสัญลักษณ์ผู้ถือธงจากอปพรและ
สามคนเลยเหรอ แสดงว่าเขาชนกันหรือเปล่า
ชรบจากหมู่บ้านนะครับในตำบลงัวบาครับ
ค่ะแต่ละหมู่บ้านนะคะก็จะนำโดยท่านผู้ท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะแล้วก็นำโดยท่านกำนันท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อสมที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ
ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ครับ
ว่าสิลงเพิ่นกับเขามานะคะ
มาร่วมขบวนแล้วก็เดิน
ก็เลยบ่ลงนะ
เป็นส่วนประกอบให้กับแต่ละอบตนะคะแต่ละองค์การบริหารส่วนตำบลให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ
โอ้ตีกลองตั้งแต่เช้านะพี่น้อง รู้สึกว่าสิเป็นมือกลองมั้งน่ะ
ครับนั่นผู้ดูแลความสงบเรียบร้อยของแต่ละองค์การบริหารส่วนตำบลก็คือนะครับ
จุกเลยค่ะพี่น้องค่ะเป็นลมเลย
อปพรแล้วก็ชรบนะครับ
อปพล พวกเรา
เอาค่ะพี่น้องค่ะยายหลานขออนุญาตลงไลน์เด้อค่ะเด้อขอขอบพระคุณมากๆค่ะ
ค่ะและในช่วงนี้นะคะก็น่าจะเป็นการรอนะคะรอขบวนนางรำแล้วก็คณะกลองยาวซึ่งตอนนี้น่าจะกำลังแสดงให้กับ
เดี๋ยวขอพักเครื่องสักสิบนาทีค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวชม
ท่านคณะกรรมการท่านได้รับชมอยู่ที่หน้าสถานีตำรวจนะคะ
ขบวนต่อไปค่ะ ขออนุญาตลงไลน์จ้าบ๊ายบาย love you ค่ะ
ซึ่งขบวนองค์การบริหารส่วนตำบล งัวบาเป็นขบวนที่สิบสามนะครับเหลืออีกประมาณสามขบวน
สามขบวนค่ะ
นะครับ